จึงเปิดภาพมามื้อนี้มาบ้านป้าอ๊อด ปอโทสวยงามอลังการงานสร้างอะไรอันนี้พี่น้องแล้วเรียบร้อย ก่อนอื่นก็สบายดีป้าอ๊อด
เจ้าสบายดี
เป็นจังได้อยู่ดีมีแฮง
โดย
อยู่ดีมีแฮงแล้วเรียบร้อย
แม่น
ที่เหลือกะ ยังแต่หัวเนาะบัดนี้
แม่น
สบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ที่เคารพและหักแพงเบิดสุขุสุคน เปิดภาพมามื้อนี้อยู่ที่บ้านป้าอ๊อดเพิ่นพี่น้องเอ้ย บ่ได้มาหาสองมื้อ มื้อนี้ก็มาอัปเดตบ้าน ให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งว่าทางพ่อลุงเพิ่นเฮ็ดแล้วเรียบร้อย แล้วหรือยังจังใดโอเคพี่น้องมาฮอดบ่ต้องว่าหลายพี่น้องเอ้ยพา เอฟ ซี ไป ทักทายสบายดีป้าอ๊อดสักก่อนเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ เรื่องอันลักหกละหัวหรือชาป้านั่นใดนี่
หาแถวนี้นั่น
หาแถวนี้บ่
หาแถวนี้ก็ สิให้เขาเจ้าหาน้ำตึม
โดยทางทีมงานบ่ได้ว่าจังใดบ่เรื่องละหัวแล้วหยัง
ยังบ่ได้ว่าหยัง
ยังบ่ได้ว่าในใดเนาะบางเทื่อเพิ่น
มีแต่เพิ่นว่าให้เซาหานี่ก่อน
โอ้เช้านี่ก็ ตัดเอาก็ได้เนาะปอ คันว่าบ่มีในเฮ็ดก็มีในเฮ็ดแล้วก็จงไว้ก่อน
เอาแต่พวกเสากลมและเสานั่น
โดย ตัวมันสั่นตัวมันนั่นอันนั้นเนาะ
เสาเสาตัวมันสูงนั่นแหละ กับ
มานั่งอยู่เตียงพี่แม่นผู้ใดมา
เล็ก
มาลิ้นน้ำนี่
หมูกับโพดนั่นแหละ
โดยสบายดีเด้อ ไปจังไดมาจังไดนี่
โอ้ยมาหาเพิ่น มาเล่นนำเพิ่นนะ
โอ้ ก่อนอื่นก็เฮาสิถามชื่อก่อนชื่อว่าจังไดอ้าย
มันหนา
ชื่อนา
ชื่อบุญนา
แม่นกับผู้เพิ่นก็ห้องก็
คือหน้าตาคือคล้ายกันบ่แม่นเป็นพี่น้องกันบ่ดูว่าจังได
บ่
บ่แม่นเนาะ
เพิ่นก็ อันนั้นคือกันได
เป็นคนบ้าน บ้านนาเทิงนี่บ่ป้าออด
แม่น เพิ่นก็เป็นคนบ่มีคือกัน
เพิ่นเป็นคนบ่มีคือกัน
เพิ่นมาย่างมาหาพ่อแพทย์พ่อแพทย์เมื่อก่อน
โอ้เพิ่นย่างมาหาพ่อน้องแพทย์พ่อน้องแพทย์เมื่อก่อน
พอพอน้องแพทย์เคยเห็นสัมภาษณ์เพิ่นเทื่อหนึ่งเด้
โดย เพื่อนอยู่ไก่บ่อ้าย ไอ้บุญนา
อยู่เถียงนา
อยู่เถียงนา เถียงนาผู้ใดล่ะ นาเจ้าบ่หรือว่า
เถียงนาเอื้อย
เถียงเถียงนาเอื้อย อืม มีลูกมีเมียหรอบ่นี่
มีเมียตาย พ่อเฒ่าส่งมา
แต่ก่อนนี่ขอโทษเด้อที่ ที่ถามแต่ก่อนนี่อ้ายเอาเมียบ้านใด
บ้านกอง ดอนกอง
ดอนกองกุ๊กแดงนี่บ่
อืม
โอ้
โดย
ผู้ไทยที่นี่ ได้เมียผู้ไทยพี่น้องเอ้ย แต่ก่อนนี่
โดย
เมียตายแหละ พ่อเฒ่าแม่เฒ่าญาติพี่น้องทั้งเมียและส่งเจ้ามา
โดย
มีลูกมีเต้านำกันอยู่บ่ที่ไปเอาเมียนะ
มี
จะคน
มีลูก สามคนตายผู้หนึ่ง
เหลือสอง
ยังสอง
ตอนนี้เพิ่นยังอยู่บ้านอยู่เนาะ ได้มาอยู่พี่นี่จักปีแล้วที่เพิ่น ไล่มานี่
เพิ่นเพิ่งได้มา ปีนี้นะ
ไล่มาปีนี้ เป็นจะไดเนาะเพิ่นคือไล่มา ในเมื่อว่าเฮาอยู่นำลูกนำเมียกับเมียจนว่าล่มหายตายจากจากเฮาเนาะ
อืม
หมู่มาดิ่นน้ำปลาออดพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ฮะอ้ายบุญนาซื้อเพิ่นก็ดี ตั้งใจว่าจะมาหาพ่อแพทย์แต่พอน้องแพทย์กลับก่อนเนาะ
แม่น
เพิ่นอาจจะมีเวียกมัดเข่ามัดน้ำหั่นแหละเพราะว่าช่วงนี้ก็เป็นช่วงฤดูการเก็บเกี่ยวการผลิตข้าวนาปีพี่น้องเอ้ย กินข้าวกินน้ำกับพี่ช้างปลาออดมื้อนี้
โอ้ยกินข้าวของกิน บ่สิ้นหมูแต่เช้า
ของกินบ้านๆบ่ของแซ่บแล้วเนี่ยนะขัวสิ้นหมู มื้อนี้คือเงียบหายเงียบแบบมิดมินกินสะม้อยเนาะหลังจากที่ลุง นิด กับป้าแต๋วแล้วการ สร้างบ้านต่อเติมของป้าออดแล้วพี่น้องเลย ทางทีม YouTube ก็ มือมามือบ่ได้มาพี่น้องเอ้ยเว้นมือบางที่ก็เว้นประมาณมือสองมือ ก็คือว่าอะไรพี่น้องช่วงนี้เป็นช่วงเกี่ยวข้าวเนาะปะ
โดย
คิดว่าโอ้ยไปสิพ่อป้าออดอยู่บ่ย่านว่าทางลุงนิดเพิ่นแล้วเฮ็ดเวียกแหละย่านว่าเจ้าไปหารับจ้างเกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำสินะ ก็คิดไปหลายทางอยู่ได้
ยังบ่ได้ไปดอก มันพอเลอะ ลักหัวมันต้องซอกตัวนี้ก่อน
ต้องหาเบิ่งละขวดซะก่อนเนาะ
มันเวียก แม่น เวียกตัวนี้ยังขวางอยู่
เพิ่นแล้วมื้อวานนี่บ่ปะ
มื้อซืน
แล้วมื้อซืนนี่ หับเงินไปเรียบร้อยเนาะ
แม่น
แล้วเรียบร้อยพี่น้อง พี่น้องเลย กลับมาพี่มูลมังสังญากับบ่ได้มีบ่อ้ายบุญนา
บ่
บ่มี
โดย
ตอนไปอยู่น้ำเมียนี่เด้จ้ะ ได้ได้ไปสั่งในสิ่งสมสางนะ
บ่ได้หยัง
ได้แต่ลูก ได้แต่ลูกพี่น้องเลย ทั้งลูกทั้งเต้าเพิ่นก็มาเยี่ยมมายามเพิ่นโทรมาหลินน้ำอยู่บ่
บ่ ลูกยังน้อยนะ
ทุกปี
จักปีแล้วลูกนะ
สามปี
สามปี
ผู้หนึ่ง สิบปี
ไปเอาเมียอยู่บ้าน ดอนกองนั้นได้จักปีแล้วสะคือว่าอะไรลูกคือยังน้อยอยู่ได้บ่จักสิบห้าปี ได้บ่
สิบ
ฮอดบ่
สิบ ปลายปีนี่แหละ
ปลายปีมีลูกนำกันสามเสียหนึ่งยังสองผู้หญิงผู้ชายยังนะ
ยัง ผู้หญิงหนึ่งชายหนึ่ง
ยังหญิงหนึ่งชายหนึ่ง ลูกยังน้อยลูกนี่อยู่น้ำญาติพี่น้องทางเมียบ่หรือว่าเพิ่นมานำ
อยู่นำ เนี่ย พ่อเฒ่าแม่เฒ่า
อยู่น้ำญาติอยู่น้ำพี่น้องของพ่อเฒ่าแม่เฒ่า ของเมียพี่น้องเลยเมียลมหายใจจากไปแล้วกลับบ้าน ตาวขึ้นมาอยู่น้ำเอื้อยตอนนี้ อาศัยอยู่น้ำเอื้อยเนาะมาแล้วก็ดี
โดย
โอ้นี่แหละชีวิตพี่น้องมันบ่แน่นอนเนาะ ไปสู่เมียแล้วก็ยังได้กลับมาอยู่ แม่เฒ่าของ ทางเมียน่ะยังอยู่บ่พ่อแม่ของเรานะ
ยังอยู่
ยังอยู่ แต่เพิ่นบ่ให้อยู่เนาะอยู่พุ่นน่ะ
โดย
เป็นจังไดเนาะเพิ่นคือบ่ให้อยู่เฮาก็บ่เข้าใจคือกันที่ของประเพณีของหมู่บ้านเพิ่นพี่น้องเอ้ยเฮาก็บ่จัก บัดนี้ถัดมาทางป้าอ๊อดเรื่องหัวนี่ ลักนี่คันหาน้ำนี่บ่พอแล้วสิสั่งซื้อเขาบ่ป้าอ๊อด หรือว่าแนวใด
สิพังเบิ่ง
ยังบ่ฮู้ตัวนี้เนาะ คันสั่งซื้อก็แพงนะพี่น้องเอ้ย จักลักหนึ่งเท่าไรตอนนะ สิบห้าพันบ่หรือว่าสิบพันวะ น้ำบ้านบ่าวเทิดสั่งเขา น้องบ่าวเทิดเพิ่นตัดมา ตอนนั้น บัวตะนางก็ได้มาแล้ว ยังที่เหลือก็มีแต่ลักหัว
สิตัดเบิ่งในนี่ลองเบิ่งก่อน ตัดเอาตัดเอามันสิมีจักลักจักลัก
ไปติ้วไม้ไอ้นี่บ่
แม่น
ไปติ้วไม้ไอ้นี่ซับไปลักเก่ามันก็ยังอยู่เด้เนาะปะ
ยังยังก็จะได้เป็นดอกมันใช้งานบ่ได้เราก็บ่ใช้
โดยตัวใดมันมันดอกมันใส่การบ่ได้ก็เปลี่ยนไม้ เปลี่ยนเอาไม้ ใส่บริการนะบ่นี่ห้องน้ำห้องไงนี่
ยัง
ยังอยู่
แม่น
ป้าออนยังบ่กล้าใส่บริการพี่น้อง มันใหม่บ่หรือว่ามันจังไดยังบ่ทันได้ใส่บริการ
มันมัน มัน บ่ได้ถ่าย <laughs> สองมื้อแล้วบ่ปวดถ่าย
ขาแล้วของของน้ำใหม่นี่บ่ปวดเลยเดี๋ยวนี้
แม่น
ป้าโธ่
บ่
แล้วเรียบร้อย
บ้ามื้อแบบนี้จะได้มา ด้นแหละสิ สองมื้อจึงถ่ายเทื่อหนึ่งสามมื้อจึงถ่ายเทื่อหนึ่ง
ตัวเด็ดได้มือนี่ฮะ ตัวเด็ดมือนี่มือนั่นว่าว่าเลขควายกับเลขป่าว่ะ บัดนักแต่ป่าบ่ชื่อช้าควายบัดออกควาย โอ้ยบุญบ่มีบุญมีแต่กำบังพี่น้องเอ้ย ตอนมาเข้ามามือมือแรกๆป้าออดว่าเลขควายกับเลขป่าเนาะ
เลย
พอถัดมาบัดว่าเลขป่าว่าซั่น บางไผก็ทื่นเลขป่า ออกบัดควายโอ้ย บ่ซื้อว่าสองตัวสัตว์พี่น้องเอ้ยป้าออดนี่บอกแม่นขนาด จากแรกมือแรงนี่ เลขลาวได้มือแรงนี่พี่น้องเอ้ย
เลขของเพิ่นมันสิแบบว่า คันเพิ่นให้ซองแล้วต้อง บ่ท่าเพิ่นบอกได้แบบว่าเจ้าจับเอาเอง
โดย
เพิ่นนั่นน่ะเพิ่นสิอัดไว้เพิ่นบ่บอก
บอกทีเดียวยารถบอก
แม่น แล้วเขาก็ลืมเพิ่นลืมไปโลด
โอ้ นี่แหละพี่น้องเอ้ยบุญมีแต่กำบังคือว่าแหละป้าออดเราก็บอกอยู่มือแรกว่า
ให้พวกเจ้าจำเอาเอง
เลขป่ากับเลขควายว่าซั่น แต่ว่าบ่าวกับไพ่บ่ได้ชื่อเลขกันเลขควายนะมือเลขลาวนะ
จะไว้จำเอาเอง
มื้อนี้เด้ป้าออด
มื้อนี้พันว่ากวาง
ผันว่ากวาง
แม่น
กวางถึงแห้วบ่
บ่พันว่า เขาเอากวาง มาให้ กวางแบบว่า ปลากวางจะคือ บ่เคยเห็นกวางแบบว่า กวางน้อยนี่แหละ อ่ะมันคือสีเขียวเต็งว่า เอากวางวิเศษ
กวางน้อยสีเขียว
แม่น
เท่านี้บ่
นี่ กวางเพิ่นเอาของกวางอัน มาแต่เทิง
จะค้นหน่อมาให้นะ
ผู้เดียว
ผู้หนึ่งเอากวางมาให้
บ่เห็น แบบมาแล้วก็เห็นตั้งแต่นั่นแหละ เห็นแต่สัตว์นะครับ คนนี้
คนนี้บ่เห็น
แม่นเอามาไว้ในบ่อนหน้าเฮือน
เอาว่าป้าออดเอ้ยข่อยได้กวงมาให้เด้อดิ
บ่เอาเรื่องนี่ว่าเอามาให้เลย ไปลงมาเบิ่งบ่เห็นคน
เห็นแต่กวง
แม่น
กวงงานตายแล้ว
บ่
ยังอยู่
ยัง
แต่ว่าเป็นสีเขียว
แบบสี แบบนี้นะมันแบบของ ของแบบของอะไรนะ ของ เขาจะว่ามันแบบใน ในหนังนะแบบ
อย่าคือเฮ็ดเอานี่บ่
แม่น มัน
ในหนังอย่าคือเฮ็ดเอาได้พี่น้องแบบว่าเขาเจ้าประกอบฉากเอานี่นะ อันนี้ก็ คันว่าผู้ใบ้หวยนะอาจจะผู้อาจจะแปลออกได้พี่น้องเลยแต่บ่าวกับไพ่นี่มึนตึ๊บเลยนี่ เพราะว่าป้าออดว่ากวงน้อยกวงสีเขียวว่าซั่น คือในหนังว่ะ บ่แม่นเบิ่ง เบิ่งหนังในโทรศัพท์หลายบ่
บ่บ่ได้มัด
ลงมาได้เห็นแต่กวางมัดไว้อยู่กวางนะ
แม่น บ่ได้มัด
อืม
มาแล้วก็ อันนั้นเงยเบิ่งหน้าข้อย
กวางฮะ
แม่นมาเบิ่งคืนก็ คือเก่า
โอ้
บ่ได้มัดบ่ได้หยังแบบเอามาแล้วก็เอาให้โลด
อ่ะพี่น้องเอ้ยมีแต่ฟังนำกันแล้วก็ไปเอาเดี๋ยวบ่าวกับไผ จะถามป้าอ๊อดหลังคลิปพี่น้องเอ้ยเพราะว่าบ่เป็นคนแบบ ใบ้หวยบ่เป็นคนแบบแปลความฝันนี่แม่นนะพี่น้องบ่ฮู้
หมอคนนี้ก็ เป็นจั่งใดก็เป็นจั่งนั้น บ่มีคำว่าสิใบ้
เป็นโตเป็นโตแล้วเนาะ
แม่นก็คือแบบบ้อกพวกเจ้ามันนั่นแหละ
โอ โดยโดย
เพิ่นว่าใบ้
ตอนเลขตอนที่ว่าเลขเพิ่งนะออกทั้งลาวทั้งไทยได้พี่น้องไอ้ป้าอ๊อดจัดไปบ่าวไพ่บ่ได้เข้ามา มื้อนะ จนว่ามีฮอดอัน เอฟ ซี เพิ่น มีทางผู้ใหญ่เพิ่นอยู่ทางต่างประเทศผู้ เพิ่นถือพี่น้อง เพิ่นจนว่าได้อันโอนเงินมาให้เป็นของขวัญเป็นรางวัล ให้ป้าอ๊อด นำพอน้องแพทย์เนาะมื้อนะ
แม่น
ถือว่าแม่นแม่นอยู่สมสมควรพี่น้องเลยตามที่บ่าวคำไพมาหาป้าอ๊อดนี่เพิ่นบอกนี่ บ่คอยบอกลายตัว บ่คอยบอกลายตัวสัตว์พี่น้องมีแต่ เทื่อละตัวสองตัวเท่านั้น
แม่น
แต่ว่าแปลบ่ได้พี่น้องเอาบ่ได้แปลบ่เป็น พี่น้องเอ้ยก็เลยบ่ถือจักเทื่อได้ แต่ว่าบัดมันออกอะไรฮู้พี่น้องเอ้ย มีแต่มื้อนี้แหละมื้อนี้ มื้อนี้จะ ล้างมือหรือว่า เอาทดแทนมื้อนั้นพี่น้อง มื้อนี้ <laughs> จังใดก็ ถึกเนี่ยกว่าเนาะ
แม่น
สิซื้อในแซ่บๆมาสู่ปางอ่อนกินจากบาทพี่น้อง คันถึกเลข
คันออกนี่ก็มัน กว้างสามสี่นี่แหละ
สามสี่หลักหนึ่งเนาะเนาะ หลักหนึ่งพี่น้องเลย จังใดก็ รอรุ่นมือแรงพี่น้องเอ้ยเลขลาวหวยลาว บางไพ่เคยซื้อเรื่อยอยู่ได้พี่น้องเลขหกโตหวังรวยแหละ
บ่หวังรวยแล้วก็มีความ คนนอมมันก็มี
ความฝันบอกความหวังเนาะความหวังของคนจนพี่น้องเลย มือนั่น ซื้อห้าหนึ่งพี่น้อง ซื้อ หนึ่งห้าหนึ่งออกหนึ่งห้าสอง เป็นจังไดมันคือบอกอยากซื้อเนี่ยหนึ่งห้าสองนะ <laughs> นี่แหละเพื่อนว่าบุญมีแต่กำบังมันก็พอได้แต่ซ้ำนี่แหละนี่คือความบังของคนจนเด้อพี่น้องเด้อบ่แม่นว่ามาอัน ใบเลขใบหวยให้ เอฟ ซี ได้ฟังกันดอกพี่น้องเนาะ บัดนี้สิไปรีวิวบ้านเฮือนของน้ำของป้าอ้อนให้ เอฟ ซี เบิ่งก่อนเด้อป้าอ้อนเด้อบัดนี้เด้อ
โดยโดย
ยังบ่ได้แกะฮอด แบบออกพี่น้องเลย
ยัง
แค่น้ำบาดาลก็ดี โอ้โห ยังเหลืออยู่สังกะสีกะ ตอนมาที่แรกตอนนั้น ยังบ่ได้ใส่บาน ปองเยี่ยมพี่น้องบางไผ่ก็นึกว่าร้านขายน้ำปั่นปลาออด มาบัดนี้แล้วอุดมสมบูรณ์พี่น้องเอ้ยไปที่เข้าไปเบิ่งทางในก่อน เปิด ไปหนึ่งจักรยาน ป้าอ๊อดถือว่าโชคดีได้ที่เก็บจักรยานสะก้อนพี่น้องเอ้ยยังบ่ได้มี เครื่องสัมภาระอีหยังยังบ่ได้มีอันเป็นตู้เป็นหยังถ้วยบวงเป็นหยังยังบ่ได้เอาเข้ามา เพราะว่าช่วงนี้ก็เป็นหน้าแล้งแน่ป้าอ๊อดเราก็จะตั้งไว้นอกพุ่นก็มีพี่น้องเอ้ยห้องน้ำก็ยังบ่ได้เปิดใช้บริการนี่แล้วแล้วพี่น้อง แล้วเรียบร้อยห้องน้ำนี่ ปาโท คักอะลีนี่หางามอะลีหลายคนก็ว่าว่างามนะบ้านป้าอ๊อดห้องน้ำป้าอ๊อดเด็ดครัวนี่ สมส่วนว่าซั่น นี่แหละยังแต่เล็กตะนางพี่น้องเอ้ย ตะนาง ได้มาแล้วนี่ สิบสองก็ แต่ละหัวนี่ คือสิบ่พอพี่น้องเอ้ยบ่าวกับไผสังเกตเบิ่งก็สิหาตัดเบิ่งไม้แถวนี้แหละป้าอ๊อดว่าซั่นพี่น้องเนาะ ยัง พี่ได้รักมันพี่น้องเอ้ยบ่ได้ใกล้ได้นี่ฮะ ตาขัวนี่พี่น้องบ่าวไผพาไปเบิ่ง พี่ได้พี่น้องเอ้ยพี่ ละหัวนี่ พูดแล้วแน่ไปใส่พูดแล้วพี่น้องเอ้ยนำ บ่นำบาดาลอยู่พี่ บางไผสิซูมมาให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งนี่ปึ๊บ อันนี้คือกล้องสองเลนพี่น้อง ถ้า ศูนย์จุดห้า เลนนี่ ไกลพี่น้องเนาะ แล้วก็ไปมุมนี้ได้พี่น้องเอ้ยนี่ มุมนี้ จัก กว้างปานใดพี่น้องบางไผลืมเลย ตอนนั้นถามอยู่กับป้าอ๊อดป้าอ๊อดเพิ่นว่าให้ฟังอยู่ ว่ากว้างขนาดนี้ อันนี้ก็เป็นลักหัวเก่าพี่น้องเอ้ยลักหัวเก่าเพิ่น คือที่จากพี่ดีนี่ ลงไปปุ๊บ อ่าตัวไหลยาวแล้วพี่น้องเอ้ย นี่ก็ลักไม่กุง ตัวไหนมันใช่บ่ได้ก็ นี่แหละพี่น้องก็เยียกเยียกอยู่นี่นะ ได้ฟังฟังไม่ฟังตื้นโพดแล้วก็ลักห้างพี่น้องเอ้ย แล้วเรียบร้อยบัดนี้พี่น้อง สวยงาม อืม อลังการงานสร้างสุรินทร์ หัวกันไดกัน ห้าขั้นบัดนี้ งามมะลิบัดนี้เหมาะ ยังแต่ห้องน้ำยังบ่ได้ใช้ เพิ่นครัวก็ยังบ่ได้คนไปสั่งลงไปใช้เนาะป้าอ๊อด พอได้บ่อนขัง บ่อนเมียนจักรยานเหรอวะ การโจรได้นะ ใครก็เฮาจะป้าไว้เป็นแปลนเนาะยันคนมาลักพี่น้องเอ้ย พาโต้บาดนี่ ครบสมบูรณ์
ได้ยินพอน้องแพทย์ว่า ถามซื้อไม้แป้นแถวใกล้ๆนี่
ไม่แปลนมาเฮ็ด เฮ็ดหยังเพิ่นว่า
เพิ่นจะเฮ็ดที่ เม่นถ้วยแม่นบ่
เพิ่นอยากเฮ็ดอัน สั้นเมียน เป็นถ้วยเป็นบวงเป็น กระโตกปลาขาวปลาน้ำนี่บ่
แม่นแต่กี้เพิ่นให้เอาเตียงเขาโอ้ยเอาเข้าไปพอดีขับหมด
เพราะว่ามันต่ำเนาะ
แม่น
คันเฮาเฮ็ด คันมีไม้นี่ เฮ็ดแบบ ของบ้านบาเทิดนะพี่น้องเอ้ย คือทางทีมงานเฮ็ดให้บ้านบาเทิดนั้น
บ่พอแพทย์สั่งอยู่มีบ่น้ำบ่ คนเลยที่เก่านี่เนาะ ไว้เจอนี่คันเฮาสั่ง
ประมาณสองแผ่นนี่นะเนาะ เราต้อง เฮ็ด ชุดชัวหนึ่งเลย ประมาณเท่าไหร่สามเมตรบ่ฮอดบ่สามเมตรเราก็บ่ได้วัด สองเมตรห้า หรือว่าเท่าไหร่วะมื้อนะ ต้องเอาต้องเอาติดติดข้างเมืองนั้น ติดข้างเมืองของน้ำพุทธ
จังว่า
หรือว่าสิติดข้างเมืองนี้บ่ติดข้างนี้ต้องเอาตำตำรุดปองเยี่ยมหน่อยนึง จะเปิดประตูปองเยี่ยมมันจะเห็นแจ้งเนาะ
โดย
เอาวะ
โดย
หรือว่า
เพราะเบิ่งนั้นมันคาประตูแต่เบิ่ง ประตูใครออกใครเข้า
บ่เบื้องเบื้องมุมเบื้องนั่นนะ เบื้องข้างเบื้องเบื้องติดกับห้องน้ำข้างนี่
เออก็ได้แล้วแต่
หากแล้วแต่มันสะดวกมันเหมาะสมพี่น้องเอ้ยรอไม้รอหยังมาสะก่อนว่า ถึงวางแผนกันอีกเทื่อนึง มันเหมาะสมจังใด
ถามว่านี่ว่าเจ้าสั่งในบ่ปอดว่าเบิ่งสิหาสั่งเบิ่ง
เพิ่นให้สั่งจักแผ่นเพิ่นให้สั่ง
เพิ่น ให้สั่ง
สองแผ่นสามแผ่น
สี่เมตรแผ่นหนึ่ง สองแผ่น
พอแผ่นให้เอาสี่เมตรเลย
มาตัดครึ่งมัน สิเฮ็ดสองเมตรในความหมาย
ความหมายสองเมตรเนาะ
มีแต่ว่าสั่งเอาไม้สองเมตรแหละ
เขาว่าสองเมตรเขาเขาเขาว่าต้องเอาต้องเอาขนาดคันว่าจะเอาชุดแบบชุดชัวหนึ่งก็เอาชุดชัวหนึ่งเลยมันสิยาวปานใดสองเมตรห้าสิบบ่ เขาว่าต้องเอาสั่งแบบนี้สบายกว่าไปจักเขามาเลยก็ คันว่ามันยาวลื่นน้อยหนึ่งเขาเกียนออกน้อยหนึ่ง คันว่าคือพอแผดนี่สี่เมตรนี่ ชัว ชัวขึ้นครัวปัดสองเมตรห้าสิบจังสิเฮามาตัดเอาสมมติว่าจะเอาชุดนี่สองเมตรห้าสิบบาทพอดี ขาดไปเมตรห้าสิบบาทนี่กระเทินนะคันจะเอาสองเมตรประสานโพดนะ ตาซานนักกิจเฮาดอก นักแล้วแต่เจ้าสิสั่งสิสั่งเอาเท่าใดเอาสองเมตรห้าสิบบ่ หรือว่าสี่เมตรก็แล้วแต่พอแพทย์พี่น้องเอ้ย